สวัสดีครับ ผมหนึ่ง Navigator นะครับ ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตสินค้านะครับ สำหรับน้องมือใหม่นะครับที่ เขาเรียกอะไรมีดควงครับมีดบาลีซองมีดผีเสื้อนะครับ butterfly นะครับลักษณะมันอันเดียวกันนะวันนี้จะเอามาให้ดูสินค้าที่มีที่จะเป็น ตัวซ้อมนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ตอนนี้เหลือสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวที่ นิยมสุดมากสุดนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับเป็นหวี มีซ้อมนะครับ ลักษณะการเก็บมันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ butterfly มีดซ้อม butterfly อะไรบาลีซองมีดผีเสื้อนะครับลักษณะเก็บเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะ อ่าลักษณะเก็บลงมาเหมือนกัน ตัวก็จะเป็นเหมือนกัน เหมือนกันนะครับอ่าก็จะต่างสีออกไปอันนี้เป็นสีดำเนาะแล้วก็จะมีสีเงินครับ สีเงินนะครับดำสีเงินสีลุ้งนะครับ ลุ้งก็จะมีต่างกันที่ด้ามก็มี สีลุ้งเหมือนกัน อ่าด้ามรูเยอะๆนะครับแล้วก็เป็น ตัวนี้อ่าเป็นสีเหลี่ยมเห็นไหมเอ่ย อ่าครับแล้วก็จะมีลักษณะอีกมันจะเป็นทรงเหมือนใบมีดแต่ไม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 ่คมนะครับ ไม่มีคมนะ เป็นมีดซ้อมจะไม่มีคม ก็จะมีสีดำตอนนี้ที่เหลือนะ สีดำครับสีรุ้งเอ่อที่จริงมีสีเงินด้วยนะครับแต่สีเงินมันหมดนะไม่มีของ นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ด้ามหนัก ด้ามตันๆนะครับอันนี้น้ำหนักก็จะเยอะหน่อยสำหรับคนที่ชอบหนักๆนะครับก็จะเป็นลายกะโหลกสีน้ำเงิน แล้วก็เหลือสีแดงนะครับ แล้วก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งจะเป็นทรงใบมีดเลย นี่นะครับอ่าอันนี้ไม่คมนะครับ ไม่คมนะไม่มีคม เอาไว้ซ้อมนะ ครับสำหรับมือใหม่นะที่นิยมตอนนี้นะครับที่มีของนะพร้อมเอ่อ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับใน Facebook นะครับ One Navigator นะครับเลขหนึ่งนะครับแล้วก็ Navigator ต่อท้ายเลยนะไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเอ่อใน Facebook ก็เหมือนกันนะครับในเพจนะครับ One Navigator ก็ได้หรือจะเข้าไปเอ่อขายมีดควง มีดคารัมบิตมีดพับมีดพกนะครับสองเพจนะร้านเดียวกันนะครับสนใจก็ทักมาได้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ